ครับ สวัสดีครับ วันนี้ นะครับก็ได้นำนะครับ พระกริ่งนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เนื่องจากมี เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกเรียกร้องนะครับก็เลยนำมา รีวิวให้รับชมกันนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งนะครับเป็นพระกริ่ง ลอยองค์นะครับ นะครับเป็นพระเนื้ออัลปาก้านะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ อ่านะครับ ลักษณะนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโตนะครับ ด้านหลังนี่เขียนเป็นอักษรย่อนะครับว่า บอพอนะครับซึ่งย่อมาจากบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ องค์นะครับองค์พระจะล่ำนะครับจะล่ำสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ ล่ำสวยแล้วบัวนะครับ สังเกตที่บัวนะครับบัวจะต้อง บัวจะต้องลึกๆแบบนี้นะครับเออบัวจะมีมิตินะครับ นี่นะครับ บัวบัวคว่ำบัวหงายนะครับจะต้องเป็นมิตินะลึกๆอย่างนี้นะครับ นี่ทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับขัดมันนะครับ สังเกตได้ว่าตามองค์เนี่ยนะฮะถ้าองค์ที่แบบสวยๆเลยนะครับจะมียาขัดนะครับยาขัดตามซอกๆเนี่ยนะครับตามซอกๆยาขัดก็จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ บางทีก็อยู่ในตามร่องตัวอักษรนะครับก็จะมี นะครับ นี่นะครับองค์นี้สวยมากนะครับผิวกระจกเลย จมูกโด่งเลยนะครับเนี่ยนะครับจมูกสุดบล็อกเลย นะครับ ก้นนะครับบางคนนะครับก็เรียกกันนะในวงการก็จะเรียกกัน บางคนก็เรียกกันว่าหลวงพ่อโตก้นกึ่งนะครับเนื่องจากที่ก้นนะครับ นี่นะครับเป็นรอยวงกลมๆนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก้นกึ่งนะครับ เนี่ยจะเป็นรอยกึ่งนะฮะ บรรจุเม็ดกิ่งลงไปนะครับเขย่าก็จะเสียงดังนะฮะ เนี่ยเขย่าอันนี้ดังเดิมดีสวยนะครับองค์นี้เช่ามาให้เพื่อนๆพี่ๆตามคำเรียกร้องเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเพื่อนๆพี่ๆก็ดู ให้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ จัดสร้างนะครับมี ที่พบเห็นเลยนะครับ มีแค่เนื้อเดียวนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ อ่านะครับปีหนึ่งห้านะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นผิวกระจกเลยนะครับนี่ยาขัดในซอกรักแร้นะครับจะเห็นเลย นะครับ นี่นะครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยยาขัดนะแดงๆนะครับ ชัดเจนเลยนะครับลึกปึ๊กเลยนะบอจุดพอจุดนะ จะต้องลึกๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะองค์นี้ จัดของสวยมาให้เพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ หลักการดูก็ไม่ยากนะครับดูความเป็นธรรมชาติ ดูความล่ำความคมความลึกนะครับ ขององค์พระบัวและตัวอักษรนะครับ ซึ่งก็ดูไม่ยากนะครับ นะครับอุดก้นนะก้นก็ต้องเป็นวงเดือนนะครับเท่าที่เห็นมีทุกองค์นะ เป็นก้นกลึงแบบนี้นะครับ เป็นก้นกลึงแบบนี้เลยนะครับก็นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับทุกการไลค์การแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเลยนะในการทำต่อไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับจะให้ผมรีวิวอะไรนะครับพระอะไร นะครับถ้าเป็นพระสมุทรปราการได้ก็จะจะจะเอานำมา ให้ศึกษาได้ไวหน่อยนะจะถ้าเกิดเป็นสายนอกนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องไปหาเช่ามาแล้วก็เอามาไลฟ์ให้นะครับเอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ นะครับก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ นะครับแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะครับคนที่กำลังเข้ามาศึกษานะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับครับสวัสดีครับ